สวัสดีค่ะช่างย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามา ดูนะคะ โครงการโคกหนองนาของ
โคกหนองนา
โคกหนองนา ของที่เขามีงบประมาณของหลวงให้นะคะเนี่ยค่ะ
ทฤษฎีใหม่
เพื่อนปู่จ๋าเขามาขุดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ขุดเรียบร้อยแล้ว ย่าจ๋าก็เลยมาดู ระบบโคกหนองนา ที่เขาทำของเป็นโครงการนะคะ ที่ทางราชการเขาขุดให้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนะคะแม่หลานก็มาดู โคกหนองนาในเนื้อที่3 ไร่นะคะ3 ไร่นะคะ ประมาณนี้ แต่ของ ราชการเขาขุดให้เขาไม่ปรับหน้าดินให้เรียบนะคะ ดูสิคะเขาไม่ได้ปรับพื้น คือจะเดินยากค่ะ เดินยากนิดนึง ก็ เดินลำบากค่ะ เดินลำบาก เดินลำบากอยู่นะ เราต้องมาปรับพื้นที่เองหมด แต่ไม่รู้ที่อื่นเขาปรับให้หรือเปล่าเนาะ แต่ที่นี่เขาไม่ได้ปรับให้ค่ะดูเนี่ย มันจะเป็นดินพื้นไม่เสมอกันแบบเนี้ย ก็เป็นแบบเนี้ย ของไส้ไก่ ซองไส้ไก่ถือว่าใหญ่นะ3 เมตรเนี่ย
ใหญ่มาก มันลึกมากเลยอ่ะ
ของเราไม่เอาใหญ่ขนาดนี้หรอก แต่เล่นน้ำได้เลยนะเนี่ย
ลึกมากจริง
มันลึก
3 เมตรจริงอ่ะ
3 เมตรเนาะ
อืมเนี่ยถ้าลงไปข้างล่างเปิดขึ้นมาถึงปาก
เนี่ยของไส้ไก่3 เมตร 3 เมตรเนี่ยจากตรงเนี้ยไปถึงตรงนี้2 เมตร
อืม
แต่ตรงเนี้ยเป็น3 เมตร
ตรงนี้เมตร
ถ้าเกิดว่าเราทำ2 เมตร ก็คือรวมตะพักมันจะต้อง
มันก็ไม่ลึกขนาดนี้ไม่กว้างขนาดนี้เนาะ
ไม่กว้างขนาดนี้หรอก
อันนี้ที่เขาเยอะอะ
ใช่ทั้งหมดเลย21 ไร่ เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 21 ไร่
โหมีสามบ่อเลยอะ
เดินไปดูบ่อนู้นดีกว่า มีทั้งหมด3 บ่อค่ะ เขาขุดเกินสเปคให้3 บ่อจ่ายเงินเพิ่ม จ่ายเงินเพิ่มประมาณ 4-5 หมื่นอุ้ยแต่น้ำใสแล้วนะเนี่ย
เนาะ มันน่าจะตาน้ำมันอยู่ไม่ลึกมากอะ
มัน แต่พูดถึงว่าเขาขุด ก็หลายเดือนแล้วนะ น้ำมัน
หรือว่ามันมีฝนมาช่วง
อุ้ยแต่ตรงเนี้ยต้องพื้นที่เขาลุ่มมันไม่เหมือนของเรา
อืม พื้นที่ตรงนี้น้ำมันอาจจะซึมมาฝั่งนี้เยอะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆ เพราะว่าที่แกบอกว่าตอนแรกจะขุดฝั่งนู้นใช่ไหม
อืม
แต่บอกว่าน้ำมันขัง
แล้วมันไหลไปไม่ได้มั้งมันก็เลยขังอยู่นี่
ขุดไม่ได้ ใช่เขาถึงบอกว่าถ้าเกิดระบบเขาเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะซึมตรงไหนเป็นที่ต่ำน้ำมันจะลงมาหาหมด
อืม
เพราะเผื่อเราขุดตรงนั้นลึกแล้วสายเทพไม่เหลือน้ำมัน <laughs> ดึงมาของเราหมดเลย
น้ำมันไหลมา
ค่ะ เนี่ย โอ้โหสระโห3
โอ้
ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยสระ โห ไอพื้นที่ตรงนี้นะคะ21 ไร่ทั้งหมดหมดเลย21 ไร่ตรงโน้น แต่ทำแค่3 ไร่ แต่มันเกิน3 ไร่นะ3 ไร่กว่าเนี่ย เพราะว่าเขาต้องจ่ายเงินเพิ่มส่วนเกินอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนจะทำคล้ายๆเหมือนรูปหัวใจเล็กๆเลยข้างล่างนี่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่มากค่ะ คลิปนี้ย่าจ๋าก็พาดูโคกหนองนาของโครงการราชการนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ